สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสกุชชี่ทางร้านนะคะ ก็จะมาอัปเดตว่ามีแบบไหนกันบ้างนะคะ อย่างแรกนะคะ อันนี้นะจะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ใครสนใจแบบไหนนะคะ สามารถแคปภาพแคปแบบไปก็ได้นะคะ หรือว่าใครนะอยากดูภาพสินค้าทางร้านพร้อมราคานะคะ ก็สามารถทักมาได้นะคะ ทางไลน์ตามที่ขึ้นค่ะ ส่วนใครที่ไม่มีไลน์นะคะ หรือว่าไม่สะดวกทางไลน์นะคะ ก็สามารถทักมาได้นะคะ ที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop ค่ะ อันนี้จะเป็น ไอ จี นะคะ จะมีภาพของพร้อมราคานะคะ แล้วก็จะลงอัปเดตเวลามีของใหม่ๆเข้ามาด้วยนะ ก็เข้าไปตามกันได้นะคะ ชื่อ ไอ จี y.squishy ค่ะ และใครที่ต้องการสั่งสินค้าแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็สามารถสั่งได้นะที่ทาง Shopee ตามที่ขึ้นเลยค่ะ ทุกช่องทางนะคะ เราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ที่คำอธิบายใต้คลิปนะ สามารถคลิกดูได้เลยค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะรีวิวเรียงไปตามชั้นนะคะ ไม่ได้เรียงตามราคานะ เริ่มที่โซนแรกตรงนี้นะคะ จะเป็นราคาชิ้นละ สามสิบเก้า บาทนะคะ สามชิ้น หนึ่งร้อย บาทค่ะ จัมโบ้บันก้อนเมฆนะคะ ก็ตัวนี้นะจะทำเป็นเหมือนอยู่บนท้องฟ้านะคะ แล้วก็ตัวบันก็จะเป็นแบบปุยๆแบบนี้นะคะ น่ารักมากนะ จะมีสองสีให้เลือกนะคะ เป็นสีสายรุ้งแล้วก็จะเป็นสีกาแล็กซี่ค่ะ สามสิบเก้า บาท สามชิ้น หนึ่งร้อย นะคะ อันนี้จะเป็นแบบสีกาแล็กซี่นะ ตุ๊กตาเด็กผู้หญิงลมลุกนะคะ ตัวนี้ก็จะมีสองสีเหมือนกันค่ะ ไซส์ตัวนี้จะเป็นไซส์ค่อนข้างใหญ่นะคะ ไซส์เป็นจัมโบ้ประมาณมือประมาณนี้เลยค่ะ นกฮูกนะคะ อันนี้จะมีสามสีให้เลือกนะคะ slow มากนะ แบบต่อมานะคะ จะเป็นแบบกวางเรนเดียร์สีกาแล็กซี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีกาแล็กซี่แบบนี้เลยค่ะ ชิ้นตัวนี้จะเป็นชิ้นใหญ่นะคะ เป็นไซส์ประมาณสองมือประมาณนี้ค่ะ ปลากระเบนนะคะ อันนี้ก็จะมีสองสีค่ะ ตัวนี้เนื้อ slow มากนะคะ เนื้อจะเป็นแบบ soft แล้วก็ slow แบบนี้นะคะ ไซส์จะเป็นไซส์จัมโบ้นะคะ เป็นแบบชิ้นบางๆแบบนี้นะคะ ส่วนนี้จะเป็นแบบสีกาแล็กซี่ค่ะ หอยทากนะคะ อันนี้นะจะมีสามสีให้เลือกนะคะ จะเป็นสีอ่อนแบบพาสเทลนะคะ ลายน่ารักมากนะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวกลมๆแบบนี้ค่ะ หมีบินได้นะคะ อันนี้เนื้อ slow มากนะ สุนัขจิ้งจอกซานต้านะคะ แมวสีเขียวค่ะ ก้อนเมฆสายรุ้งนะคะ อันนี้สีสวยมากนะคะ จะเป็นสีสายรุ้งแล้วก็จะเป็นผิวแบบมุกๆด้วยนะคะ soft slow แบบนี้เลยค่ะ หมีกล่องของขวัญนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบวัวค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบขนมปังพุดดิ้งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนขนมปังแบบนี้เลยค่ะ ของตกแต่งคริสต์มาสนะคะ เฮดบันหมูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าน้องหมูแบบนี้เลยนะคะ จะมีสองสีค่ะ นี่นะคะ เป็นสีโทนชมพูกับสีฟ้านะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบหมีกล้วยนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นวัวนะคะ สีชมพู แล้วก็จะเป็นหอยสีสายรุ้งค่ะ แพนด้านินจาค่ะ ดินสอนะคะ อันนี้นะจะมีสองโทนนะคะ จะเป็นโทนม่วงเข้มกับม่วงอ่อนค่ะ อันนี้จะออกเหมือนสีชมพูนะคะ แล้วก็เป็นโทนม่วงๆแบบนี้ค่ะ เนื้อดีนะ slow นะคะ มาการองหัวใจนะคะ อันนี้นะจะมีทั้งหมดสามสีนะคะ แล้วก็ตรงไส้ก็จะเป็นสีต่างกันแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะลายน่ารักมากนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะทำเป็นแบบมีลายเส้นแบบนี้ด้วยนะคะ สกุชชี่ก็จะเป็นชิ้นหนาแบบนี้เลยค่ะ เนื้อดีด้วยนะคะ เนื้อจะนิ่มแล้วก็ slow ขึ้นมาแบบนี้นะคะ สามารถเลือกสีได้นะ อันนี้ราคาชิ้นละสี่สิบเก้าบาทค่ะ ต่อมานะคะ ตรงนี้นะจะเป็นสกุชชี่ไซส์เล็กนะคะ ราคาชิ้นละสิบเก้าบาทค่ะ ต่อมาจะเป็นสกุชชี่ราคาชิ้นละสี่สิบห้าบาทนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นสกุชชี่ลูกเสือนะคะ ตัวนี้จะมีทั้งหมดสามสีนะ นุ่ม slow นะคะ สี่สิบห้าบาทค่ะ สุนัขจิ้งจอกจัมโบ้นะคะ อันนี้จะมีสามสีค่ะ ไอติมสองชั้นนะคะ ไอติมแท่งค่ะ ไอติมหมานะคะ แล้วก็จะเป็นไอติมซันนี่ค่ะ นาคนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบแกะด้วยค่ะ ราคาชิ้นละสี่สิบห้าบาทนะคะ ต่อมานะคะ ตรงนี้จะเป็นสกุชชี่ขนมแบบต่างๆนะคะ ราคาชิ้นละยี่สิบเก้าบาทเท่ากันทุกแบบนะคะ ลายนี้นะคะ น่ารักมากแล้วก็เนื้อดีนะคะ ลายแรกนะคะจะเป็นลายคัพเค้กนะคะ ตรงนี้จะมีเป็นแบบเหมือนคุกกี้อยู่ด้วยนะคะ นี่นะจะมีสองสีให้เลือกนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบบรอกโคลีนะคะ ตัวนี้ก็จะมีสองสีค่ะ ช็อกโกแลตบาร์นะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นหนาแบบนี้นะคะ เนื้อ soft มากแล้วก็ slow แบบนี้เลยค่ะ ไอติมวาฟเฟิลนะคะ ตัวนี้ก็จะมีสองสีนะคะ เป็นสีสายรุ้งแล้วก็จะเป็นสีกาแล็กซี่นะคะ ลายนี้ก็น่ารักนะคะ จะเป็นแบบลายวาฟเฟิลแบบนี้นะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นสีกาแล็กซี่ค่ะ คุกกี้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีสองแบบค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นสกุชชี่ราคาชิ้นละหกสิบห้าบาทนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นสกุชชี่ปังยาวนะคะ อันนี้ชิ้นยาวมากนะคะ เทียบกับชั้นก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ มีสองแบบให้เลือกนะคะ เป็นแบบปังยาวแล้วก็จะเป็นปังหนอนค่ะ อันนี้เนื้อดีนะคะ เนื้อแบบ soft แล้วก็ slow มากนะคะ เหมือนขนมปังจริงๆมากเลยนะคะ ตัวนี้นะ แนะนำนะคะ หกสิบห้าบาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นแบบแยมโรนะคะ แพนด้านะ อันนี้จะเป็นไซส์ยักษ์นะคะ เป็นชิ้นใหญ่แบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็นุ่ม slow แบบนี้นะคะ มีทั้งหมดสามสีให้เลือกนะคะ มีสีม่วงแล้วก็สีเขียวค่ะ แบบต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแก้วสุ่มสกุชชี่นะคะ ก็ตัวนี้นะจะเป็นสกุชชี่ไซส์ใหญ่อยู่ด้านในนะคะ ตัวอย่างของที่ได้นะคะ ก็จะเป็นลายสัตว์แบบต่างๆนะคะ นี่ลายก็จะมีชื่อตามนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ อยู่ด้านในนะคะ กล่องก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นเหมือนกล่องน้ำปั่นนะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้นะคะ ราคาแก้วละหกสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะ หกสิบห้าบาทนะ อันนี้ก็จะสุ่มไปให้นะคะส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแก้วแบบยาวนะคะ แก้วแบบยาวก็จะได้เป็นตัวแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งอย่างด้วยนะคะ ก็จะเป็นสองกล่องด้านในนะคะสำหรับแก้วแบบยาวอันนี้นะคะ ราคานะคะแก้วละหกสิบห้าบาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นครัวซองแอนนี่แอนนะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ คิวมุกนะคะ แล้วก็เนื้อ slow มากๆค่ะ ก้อนอิฐนะคะ อันนี้ก็ หนึ่งร้อย บาทเหมือนกันนะ จัมโบ้ bun นะคะ ตัวนี้นะจะมีทั้งหมด สอง สีนะคะ แท็กก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะจะมีเป็นลายเส้นแบบนี้อยู่ด้วยนะคะ เป็น bun ไซส์จัมโบ้ของแท้นะคะ อันนี้นะ ราคานะคะ ห้าสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ เนื้อดีมากๆนะคะ เนื้อก็จะเป็นนุ่มแล้วก็ slow แบบนี้เลยค่ะ มี สอง สีให้เลือกนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นสกุชชี่กระจกนะคะ ก็จะมีแท็กแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของแท้นะ เป็นกระจกอยู่ด้านในนะคะ ตรงไส้มาการองอันนี้ค่ะ ราคานะคะ เก้าสิบ บาทนะ จะเป็นราคาพิเศษนะคะ จะมี สอง สีค่ะ มิสคาวาอิของแท้นะคะ อันนี้ให้เป็นราคาพิเศษไปเลยนะคะ ราคาชิ้นละ หกสิบ บาทนะคะ จะมี สอง สีให้เลือกค่ะ อาเกซุโกะนะคะ ราคาชิ้นละ เจ็ดสิบ บาทค่ะ มีเดียมบันปลาหมึกนะคะ ราคา ห้าสิบ บาทนะ ซองสุ่มนะคะ อันนี้ของที่ได้ด้านในนะคะ ก็จะมีเป็นพวงกุญแจนะคะ ของจิ๋วหรือว่าโมเดลต่างๆนะคะ ตัวอย่างที่เราได้นะคะ ก็จะได้เป็นแบบของจิ๋วอันนี้นะคะ เป็นเหมือนถ้วย แล้วก็จะเป็นของด้านในนะคะ มีช้อนจิ๋วแบบนี้ด้วยนะคะ น่ารักมากนะคะ อันนี้ของด้านในมีหลายแบบมากๆนะคะ แทบไม่ซ้ำกันเลยนะ ราคานะคะ สองร้อยสิบเก้า บาทค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นแบบสกุชชี่ทางร้านนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ใครสนใจแบบไหนนะคะ สามารถแคปภาพแคปแบบไปก็ได้นะคะ หรือว่าใครนะอยากดูภาพสินค้าทางร้านพร้อมราคานะคะ ก็สามารถทักมาได้นะ ทางไลน์ตามที่ขึ้นค่ะ ส่วนใครที่ไม่มีไลน์นะคะ หรือว่าไม่สะดวกทางไลน์นะ ก็สามารถทักมาได้นะคะ ที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop ค่ะ อันนี้จะเป็น ไอ จี นะคะ จะลงอัปเดตเวลามีของใหม่ๆเข้ามาค่ะ แล้วก็จะมีภาพของพร้อมราคาด้วยนะ ก็เข้าไปติดตามกันได้นะคะ ชื่อ ไอ จี y.squishy ค่ะ ส่วนใครที่ต้องการสั่งสินค้าแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ สามารถสั่งได้นะที่ทาง Shopee ตามที่ขึ้นเลยค่ะ ทุกช่องทางนะคะ เราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ที่คำอธิบายใต้คลิปนะ สามารถคลิกดูได้เลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ